อ่าสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจนีเอาวันนี้นะคะ เราจะมาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้โรงทานจาก
นะ
อันนี้โรงทานจาก
จากร้านมีตัง
จาก ร้านเมตังนะคะ
บ้านกวด
ร้านเมตังบ้านกรวดนะคะ มีทุกอย่างนะคะ น้ำมีน้ำนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มขนมกาแฟมีทุกอย่างนะคะ
มีข้าวผัด
ก็เชิญได้นะคะ ท่านใดที่มีงานบุญงานบวชงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ
อยู่ข้างร้านหมอเถียนบ้านกวดน่ะ
ร้านเมตัง อยู่ตรงข้ามร้านหมอเถียนบ้านกรวดนะคะ ติดสี่เลนของเราเลยนะคะ อย่าลืมไปอุดหนุนด้วยนะคะ วันนี้มีข้าวผัด
ข้าวผัดยำ
ข้าวผัดยำ
น้ำ
น้ำข้าวผัดยำน้ำนะคะ นี่นะคะ ข้าวผัดยำแล้วก็น้ำอย่าลืมไปอุดหนุนลูกหลาน บ้านสายตีสามนะคะ ร้านเมตังอำเภอบ้านกรวด อันนี้ก็น่าจะหมดไปแล้ว โอ้ยมาท่านได้เลย คนไทยมาท่านได้ คนไทย เอ้า คนไทยรูปคือมาได้ คนไทยรูปมาท่านได้ได้ แจกกับมาได้ แจกกับมาได้ กับมาได้ อ่านี่นะคะอย่าลืมอย่าลืมสต็อกไปก่อนนะ อย่าลืมสต็อกไปก่อน โอ้ มีแต่คนสวยๆนะจ๊ะพี่น้อง วันนี้นางจัดเต็มนะคะ เพราะว่าทุกวันนางทำบายศรีนะคะ นี่นะคะ คนทำบายศรี คนทำบายศรีที่สวยๆนะคะ วันนี้นางจัดเต็มมากนะคะ เวอร์ว้าวอลังการมากเลย อายนางนะคะหนีก่อนอายนางนะคะ วันนี้นางจัดเต็ม อ้าวอันนี้สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นโรงทานจาก จาก ลูกเขาฝากมา ว้ายโรงทานจากที่ไหนไม่รู้เขาฝากมา มาขาย เขาฝากมาขาย อ่ะโอเคเขาฝากมาขาย
อันนี้ของสายโทรสองใต้ค่ะ พอดีว่า
สายโทรสองใต้อ่าของสายโทรสองใต้นะคะอ้าว เป็นเป็นอันกล้วยพี่น้องคะกล้วยนะคะ เออ โอ้เจ้าของบาไล่งานโตเลยเนาะโอ้ย อ่า อันนี้เป็น อันนี้เป็นน้ำโอ้สัมผัสทางใดล่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโรงทานจากที่ไหนคะ
จาก
จาก
สาม
สายตีสามของใครคะ
ของ
ของ
อาเอ็มครับ
ของ อาร์ เอ็ม ทำไมต้องเป็น อาร์ เอ็ม ต้องของพี่เอ็มสิคะต้องของพี่เอ็มพูดผิดนะคะต้องของพี่เอ็มนี่นะคะ อ่าสาวสวยโรงทานของเราวันนี้นะคะ ของพี่เอ็มเพิ่นว่า อ่านี่นะคะ ก็คนแจกหน้าตาดีนะคะนี่ สวัสดีค่ะอันนี้โรงทานจากที่ไหนคะ จาก จาก
ชุมชนบ้านโคกระเหยค่ะ
ชุมชนบ้านโคกระเหยแม่ๆของเรามาด้วยกาแฟโอวัลตินนะคะวันนี้เราก็ขนมของหวานหมดแล้วบ่จ้ะอ่าโชว์ด้วยนี่ของหวานหม้อใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะ โอเค นี่เป็นตะแสบหลายค่ะอ่าของแม่ๆของเราไปกันต่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โรงทานจาก นี่ต้องเปิดหน้าด้วยต้องเปิดหน้าอร่อยยกล้อต้องเปิดหน้า อันนี้ของ
ข้าวเหนียวหมูหวาน
ข้าวเหนียวหมูหวานจาก
ป้าพีช
ป้าพีช
คนสวย
ป้าพีชคนสวยนะคะวงเล็บคนสวยนะคะอ่าโอเคป้าพีชคนสวยนะคะอ่ายั่วๆจ้า โอ้เป็นตาแซ่บเด้ กินคอนได้บอจะไปถ่ายต่ออ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้โรงทานจาก
บ้านเราเอง
ไม่ จำชื่อเจ้าของกับบ่ได้พ่อใหญ่นี่ หมูทอดนะคะลุงหำป้าพีชสายตีสาม อ่าอันนี้โรงทานนะคะ สวัสดีค่ะโรงทานจากอะไรคะ
คุณดวงชีวัน
อ๋อคุณดวงชีวันสวัสดีนะคะเจ้าตัวมาเองสวัสดีค่ะวันนี้สวยมากนะคะอ่าคุณดวงชีวันเพ็ญสุขนะคะ อ่าวันนี้เป็น น่าอร่อยมากน้ำก๋วยจั๊บนะคะ เป็นตะแสบหลายค่ะ อ่า ไปกันต่อที่ อ้าวไปไหนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าวอันนี้โรงทานจาก โรงทานโรงทานจากที่ไหนคะ โรงทานจากที่ไหน สายตีห้าโรงทานจ สายตีห้านะคะโรงทานขนมจีนยายจ่อยสายตีห้านะคะโอ้พี่น้องเมื่อยโรงทานขนมจีนจากยายจ่อยสายตีห้ามีข้าวปุ้นมีตำบักฮุงค่ะนี่ยั่วยั่วจ้าแล้วก็ขนมจีนเส้นสดเส้นสวยอ่าส้มตำครกใหญ่นะคะแต่ว่าตอนนี้แม่ค้าหิวอย่างแรงนะคะแม่ค้ากินก่อนนะคะแล้วก็ขนมจีนน้ำยา กะทิ อันนี้น้ำยาจ้า อ่า สวัสดีค่ะ อันนี้โรงทานจาก จาก
สายตีสาม
จากสายตรีสามอ่ะดังดัง ดังดังๆสายตรี
สายตีสาม
โอ้ สายตรีสามนะคะจากคุณแม่
จากแม่
แม่ แม่หมูนะคะร่วมกับอ่าลูกๆแล้วก็ญาติทุกคนนะคะเป็น
หวานก็หมดแล้ว
ของหวานหมดแล้วมาถ่ายช้าไปอันนี้ขนมจีนจ้าน้ำยายั่วๆจ้าน้ำยาเดียวกันบ่ค่ะ แล้วก็ละอย่าง น้ำยาไก่แล้วก็ของหวานฟัก อะไรคือบักอือ อ่า อะไรคือบักอือไม่ใช่ ฟักทองอ่าอนุโมทนาบุญนะคะแล้วก็ ป้าดตรงนี้คือเป็นตะแสบแสบสวัสดีค่ะ อันนี้โรงทานจาก จาก สายตรีสามจากคุณคุณ
ลำจวนมณีศรี
เอาดังๆแม่พอได้ยินเลย
คุณลำจวนมณีศรี
คุณลำจวนมณีศรีถือกินกันน้ำลายแตกแล้วขอจองไว้ก่อนเด้อค่ะนี่ถ้วยหนึ่ง อันนี้ขอจองไว้ก่อนหนึ่งถ้วยนะคะ
นี่มาเอานะคะ
เดี๋ยวเบิร์ดคุณพนนั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่คุณเจ้าของเบิร์ด โอ้ยจองไว้ก่อนโอ้ยอย่าว่าเราเว้ยจองไว้ก่อนละวะ มันสิบ่ได้ได้พี่น้องจองไว้ก่อน อ้าว นี่นะคะยั่วๆเลยพี่น้องค่ะค่ะอนุโมทนาบุญนะคะกับโรงทานทุกโรงทานนะคะที่มาร่วมด้วยช่วยกันสวัสดีค่ะกินข้าวละบอ
กินแล้วครับ
กินแล้วเนาะอนุโมทนาบุญกับศรัทธาบารมีทุกคนทุกท่านนะคะ ฮะที่มาร่วมโรงทานของเราในวันนี้แล้วก็ โอ้อิ่มน้ำสำราญไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะคะ ก็สาธุบุญทุกคนทุกท่านเลยเดี๋ยวจะไปพักพักเหนื่อยก่อนแป๊บหนึ่งแล้วจะมาถ่ายต่อนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ